เอา
นี่มึงไปคุยกับเด็กกูเหรออย่างนี้เลยสมัยก่อนใช่
<chuckles> ยกหูขึ้นอย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยเต๋ามึงเล่นให้กูหน่อยเสเล่นหนังให้กู กูไม่เล่นเอ้าไม่เล่นก็เรื่องของมึงขอบคุณมาก
<laughs>
หอแต๋วแตกทั้งที่เราไม่รู้ว่านะเรื่องมันจะเดินไปยังไง
อ๋อเหรอจริงอันนี้ตอนค่ายเองจริงเหรอ
ไม่รู้ อ้าว <laughs> กูจะเอาปืนโอ้โหมาแล้วปืน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาย้อนกลับไปสู่อดีตอันสนุกสนานนะคะที่มีแต่เรื่องราวสนุกสนานเอิกอากไม่มีความเครียดใดๆวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของระบบการเข้าวงการบันเทิงทุกวันนี้เนี่ยหลายๆคนจะรู้จักแบบระบบผู้จัดการใช่ป่ะมีผู้จัดการคนนี้อะไรเงี้ยยุคก่อนนั้นมันก็จะมีระบบโมเดลลิ่งเข้าสังกัดอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆถ้าย้อนกลับไปอีกเนี่ยการจะเข้าวงการแต่ละครั้งเนี่ยจริงๆบางครั้งเนี่ยมันอยู่ในอำนาจของคนไม่กี่คนนะซึ่งจริงๆแล้วมันฟังดูง่ายนะแต่จริงๆกระบวนการทำงานของเขามันก็ไม่ใช่ง่ายเลยวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะย้อนไปสู่กาลครั้งหนึ่งซึ่ง ระบบแมวมองมันรุ่งเรืองนะคะไม่มีใครที่จะพูดเรื่องนี้ได้ดีไปกว่าพชร์ อานนท์พี่พชร์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรื่องนี้ก็คือว่าเหมือนเอามาเป็นฉากหน้าคุยแป๊บหนึ่งที่เหลือคือเราเมาเรื่องความสนุกในยุคโบราณกันดีกว่า
<laughs> รายการปูชนียบุคคลหรือเปล่า
<laughs> แต่ช่วงนี้ได้แข็งแรงช่วงนี้แข็งแบบดู
ก็ ออกกำลังกายเพราะว่าคือเราเที่ยวตั้งแต่เด็กๆเลยไงตั้งแต่สมัยอุ้ยแบบพี่เริ่มทำงานตั้งแต่พศ2527
เออ ฮะ ฮะ
28 29อะไรเงี้ยแล้วสมัยก่อนมันไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้มันสมัยก่อนมันแบบยากกว่าจะเข้าวงการกว่าจะทำงานกว่าได้ยาก
ค่ะอืม เออ ไม่แต่พอพี่พจน์เรียนจบพี่พจน์ก็จะเข้าแบบก็ค
คือ
ือจะเข้ามาทำงานวงการเลยเหรอนั่นคือความตั้งใจเลยเหรอ
ไม่ใช่ตอนนั้นพี่ก็เรียนจบม.6 2527แล้วพี่ก็ทำงานด้วยตอนนั้นคือทำงานเสิร์ฟอาหาร
เออฮะ
เป็นเขาเรียกอะไรเอ็กต้าตามโรงแรมแล้วก็เสิร์ฟที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ไม่มีแล้วตอนนี้แต่เป็นก็มีแบบ
เออเออ จอมเทียน
เนี่ยไม่แอมบาสเดอร์กรุงเทพซอย11นี่แหละแล้วก็
จอมเทียน ตรงนี้เออ ค่ะ
ทำอยู่แบบพอเลิกเรียนก็ไปทำแล้ววันหนึ่งเราก็ทำเสร็จแล้วก็เราก็กลับบ้าน5 ทุ่ม
เออ
แต่งตัวนักเรียนนี่แหละกลับบ้านพอแต่งชุดนักเรียนพอเราก็เดินผ่านมันมีร้านนะ ห้องอาหาร restaurant บางกะปิมันชื่อบางกะปิตอนนี้คนไปกันเยอะมากคนสมัยนู้นอ่ะ ก็ไปกันเยอะมากก็ไปเจอคนกลุ่มหนึ่ง 3-4 คนเขาก็ชวนพี่ไปถ่ายแบบก่อน
เออ
ชวนแบบว่าไปถ่ายแบบไหมไปอะไรไหมแล้วเราก็เขาก็ให้นามบัตรไว้ชื่อพี่ไก่สถาพรเราก็ไปเสร็จก็เขาก็บอกอ่ะลอง
อืม
test รูปดูถ่ายแบบดูอะไรเงี้ยเราก็ลองเสร็จคุยไปคุยมาไป 3-4 ครั้งก็สนิทเขาก็บอกมาทำงานไหม
เออ เออ
พอดีเราจะจบม.6 มาแล้วเราแบบ สมัยก่อนไม่มีเงินไงไม่เพราะเรียนมหาลัยมันก็ต้องใช้เงินเราก็อ่ะ
เออ
ไม่เอาดีกว่าได้งานแล้วเราก็เลย คือตอนแรกก็เรียนแหละไปเอ็นทงเอ็นทันก็ไม่ติดก็เลยเรียนรามลงไว้แล้วแล้วก็สุดท้ายเขาชวนไปทำงานตอนนั้นงานมันหายากนะ
อืม เออ
แล้วเราก็เอาทำงานดีกว่าเพราะว่าเงินเดือนก็ 14,000
เออเห็นว่า job แรกก็คือตังค์ได้เยอะเล่ยซึ่งทำอะไรอะนะที่ตรงที่เธอกับฉัน
ใช 14,000 ก็เป็นสไตลิสต์
อ๋อฮะ
เอาหาเสื้อผ้ามาถ่ายแบบหน้าปกแล้วก็เขียน
อืม
หนังสือเขียนอะไรอย่างเงี้ยลงในหนังสือเธอกับฉันพศ29อายุประมาณ21
อืม
21ก็บกเขาลาออกสถาพรน่ะเขาลาออกไปทำหนังสือเล่มใหม่ฮัลโหล
อืม
แล้วตอนนี้นายทุนน่ะเขาก็หาคนขึ้นมาเป็นบกแทนเขาก็เลือกเรา
ตั้งแต่อายุ21เหรอ
21เขาเลือกเพราะว่าเรารับผิดชอบเยอะแล้วเราหาโฆษณาได้ไงเราหาโฆษณาด้วย
เออ เออเออ คือแต่ว่าตั้งแต่อยู่เธอกับฉันนี่พี่พศทำทุกอย่างสไตลิสต์ก็ทำเป็นคอลัมนิสต์ก็ทำ
ทำทุกอย่างเลยสไตลิสต์ คอลัมนิสต์แล้วก็
ฝ่ายขายด้วยเหรอ
ใช่ใช่ฝ่ายขายด้วยแล้วเขาก็เลย
เหรอ
เรียกเราขึ้นไปทำได้ไหมเราก็บอกเดี๋ยวเราทำให้ก็พอเราทำปุ๊บก็เราก็พลิกโฉมเธอกระจันให้เป็นแบบ
ก็ อืม วัยรุ่นขึ้นทันสมัยขึ้นใช่ไหม
วัยรุ่นขึ้นใช่เราก็ทำมาเรื่อยๆพอ33พอ33เราก็ เปลี่ยนเอาเด็กวัยรุ่นเลยไปหาตามถนนเลย
เออเออ
ตกเย็นทำงานเสร็จเราก็ไปเดินเล่นสยามกัน
ฮะฮะ
ก็เป็นที่มาของเจอไอ้พวกเนี่ย
หลายๆคนบันไดหน้าสยามในตำนานนี่คือเรื่องจริงป่ะ
มอสเต๋าอะไร คือเรื่องจริงเพราะว่าเมื่อก่อนตอนนั้นมันมีแมคโดนัลล์ถ้าใครเกิดทันมันจะมีแมคโดนัลล์อยู่ร้านหนึ่งที่สยามหัวมุมซึ่งเนี่ยเป็นแหล่งรวมวัยรุ่นมากแล้วเราก็ไปเดินเล่นเนี่ยเราก็ยังไม่เรา21
เออ ใช่
22เราก็ยังเด็กอยู่เพราะเราแก่ผมมอสประมาณ5-6
อ่าอ่า
ปีอ่ะเดินไปเดินมาก็เจอนี่แหละเจอแรกๆเลยก็เจอรุ่นแบบที่ดังๆอะไรนะ33ตั้งแต่พศ3ก็มีเต๋า
นี่
มอสเราก็เริ่มเป็นตั้งแต่ตรงนั้น เป็นต้นมาเริ่มไม่ได้ปั้นหรอกก็เอามาถ่ายแบบแล้วก็
อืม เออเออเออ
ทำแบบเอามาสัมภาษณ์มาทำจนเป็นคนที่รู้จักอ่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วคราวนี้แกมมี่ก็ขอมา RS ก็ขอไป
อ่าพอเห็นก็แล้วก็ส่งงานต่อส่งงานต่อ
ก็ส่งให้เราก็ส่งให้แต่เราก็ไม่ได้หักเงินเด็กเพราะ
เออ
เรามีเงินเดือนของเราแล้วไง
ค่ะค่ะ
ก็เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นแหละพวกไอ้แก๊งนี้แหละมาก่อนเลย
จริงป่ะตอนที่ไปเจอพี่มอดป่ะที่มาบุญครอง
ใช่ใช่ใช่
ที่ก็คิดว่าพี่พศจะเป็นคู่เป็นเด็กโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งจะมาตีเขาว่า
ก็ พี่ก็แต่งตัวสไตล์มันอยู่แล้วเพราะว่าพวกนั้นมันก็ใส่เสื้อกางเกงยีนเสื้อขาวพี่ก็แต่งสไตล์นั้นอยู่แล้วแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปเดินเล่นมาบุญครองแล้วเห็นมันเดินกันอยู่หลายๆคนเราก็อุ้ยไอ้เด็กคนนี้หล่อมากมันก็เราก็ไม่กล้าเข้าไปเพราะเราก็ช่างอุเทนไง
เออ เออ
<laughs> เราก็ไม่กล้าเข้าไปเอาไงดีวะก็เลยไปเรียกน้องผู้หญิงที่เป็นเราไปสระผมร้านเขาประจำอ่ะน้องๆไปตามเด็กผู้ชายคนนั้นหน่อยพี่หน่อย
<laughs>
มันก็มองหน้าเราทั้งกลุ่มเราก็โอ้ตายแล้วถ้าว่ามันตีกู เข้าใจปะ แต่ตอนนั้นเรายังไม่แสดงออกเยอะไงแล้วก็มีหนวดมีใส่เสื้อเชิ้ตไม่ได้สาวอ่ะ
อ่าอ่าอ่า เออเออ เออ
เราก็กลัวสุดท้ายก็ได้เบอร์มันมา ก็โทรคุยกัน <laughs> นี่เรื่องจริง
จะทำได้ไปคุยยังไงเขาไว้ใจอย่าพูดแบบเด็กเด็กช่างกลกลุ่มใหญ่
อ๋อให้ผู้หญิงคุยก่อนให้ผู้หญิงคุยก่อนแล้วค่อยเรียกไอ้มอสมาเรียกคุณมอสมาคุยกับเราแล้วเราก็คุยกับมอสว่าสนใจไหมสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมอสเขาก็เคยอยู่กับกรนะถ้าจำไม่ผิดแล้วเราพอมาอยู่กับเราเราก็คุยอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างงั้นเขาก็เริ่มเขาถ่ายนั่นเนี่ยไดโดมอนน่ะ
อ๋ออ๋อ <laughs> เออ ค่ะค่ะ อ่ะโฆษณาไอ้ปิ้งย่างอะนะเออ
ปิ้งย่างไดโดมอนสมัยก่อนมีก็
อ๋อแสดงว่าพี่มอก็เขาอยู่เขาเคยมีผลงานมาก่อนเจอพี่พลเหรออ๋อ
คุยกับ เขาเคยมีผลงานแต่เราไม่เคยเห็นผลงานเขา
อ่าค่ะค่ะ
เราก็เอาเขามาถ่ายคุยกับแม่เขาคุยกับพี่เขาอ่ะจนสนิทก็ถ่ายไปถ่ายมาถ่ายไปถ่ายมาก็มาเจอพวกเต๋าเจอพวกอะไรเต๋าก็เจอที่มาบุญครองเพราะเต๋าก็เด็กเทพศิรินไงพี่ก็เมื่อก่อนมาบุญครองมันขับรถขึ้นไปได้ข้างหน้าพี่ก็ขับรถอยู่ปุ๊บมันเดินข้ามถนนมาปุ๊บพี่ก็จอดรถเอ๊ะถอยมาอุ้ยหล่อว่ะลูกครึ่งแน่เลยถอยกลับมาเปิดไปดูหัวมันแดงเพราะมันเตะบอลพี่ก็เลยบอกว่าอ่ะน้องเอานามบัตรพี่ไปแล้วเดี๋ยวโทรมาคุยไปถ่ายแบบกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้เต่าก็โอเคก็นัดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หามาเรื่อยๆแล้วก็ไปเจอแอนดิว
อืมอืม อืม ฮะ อ่าอ่า <chuckles> เออ อืม
ที่โรงเรียนปทุมคงคาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ฮะฮะ
ก็เจอมาหลายๆอันจอห์นดิแลนอะไรมันเป็นรุ่น
อืม ค่ะ
รุ่นมอสก็จะมีพวกมอสพวกเล็กซลานหลายคน
เออ เออ แล้วคราวนี้พอเกิดพี่พลเริ่มมีวัยรุ่นหลายๆคนมาถ่ายมาถ่ายมาถ่ายแล้วก็อ่านได้ชื่อว่าเป็นแมวมองชื่อดังเนี่ยมันมีคนอื่นที่เขาพยายาม แบบทำตัวเป็นแมวมองอย่างนี้ตาม
อ๋อมี อีอุ๊บไงอีอุ๊บไม่ได้อยาก
<chuckles>
<laughs> เขาก็พยายาม
เข้ามาใกล้ๆมาในรุ่นๆกันเหรอฮะ
ใกล้ๆกันเพราะว่า
อืม
เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยพี่เรียนอยู่สำโรง
เออ
อันนี้ย้อนกลับไปนิดนึงนะพี่เรียนอยู่สำโรงเป็นเด็กนักเรียนขาสั้น
อืม
เดินกลับบ้านตอนเย็นที่แถวสำโรงไอ้อุ๊บเนี่ยเขาเป็นนักเรียนช่างกลบุรณพล
เออ
เขาก็เห็นพี่แล้วเขาก็ โผล่หน้ามาจากรถเมล์ผิวปาก เขาจีบพี่แหละ
<laughs>
แต่เพื่อนมันหล่อ
เออเออเออ
เพื่อนอยู่มันหล่อแล้วพี่ก็ชอบเพื่อนมา แล้ว แต่พอตอนหลังมันบอกไม่ได้จีบไม่จีบพี่อะไรมึงปิ้วปิ้วปิ้วใส่กูทุกวันแต่เราไม่บอกนะ
<chuckles>
หลังจากพอเขาเข้ามาเสร็จเขาก็ มาปั้นเหมือนกันพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ของพี่อ่ะถ้าเป็นพชร์
อืมอืม
อานนท์เนี่ยแต่สยามมาบุญครองแต่ของยุคอาจารย์เดอะมอลล์บางกะปิ
เออเออเออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยเขาแยกถิ่นกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เมื่อก่อนพี่ก็จะส่งให้ RS
เออ
ก็เต่านี่ก็ส่งให้ RS เฮียก็เอาเต่าเป็นนักร้องคนแรกที่เป็นวัยรุ่น
พี่ เต่าหัวโจกนะตอนนั้นแล้วก็เปลี่ยนแบบเรียกว่าเต่าหัวโจกเนี่ยให้แบบเปลี่ยนวงเปลี่ยนผลิ
ใช่เต่าหัวโจ ใช่เปลี่ยนเป็น
RS ก็คือเปลี่ยน
สีสันเป็นลูกขวาดไปเลย
เอ อ
นั่นแหละรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยพอเต่าเข้าไปน่ะแล้วก็จะมีพวก บอยสเกลมีอะไรออกมาอะไรใช่
อ่าลิปออยช่วงนั้นเพราะก่อนพี่เต๋าก็ยังเป็นเรนโบว์เป็นวงทูอะไรอย่างเงี้ยเลยนะเออตอน
ใช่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 เป็นเรนโบว์
อิทธิพลังกูลอะไรตรงนั้นพอพี่เต๋ามาครับแบบปฏิวัติวงการดนตรี90ไปเลย
ใช่ใช่แล้วเต๋าออกมาไม่คิดว่ามันจะดังอ่ะมันออกมาหัวโจกเลยอ่ะ
ก็คือ เออเออ เออคือน้องๆหรือว่าแบบวัยรุ่นที่พี่พศเรียกมาถ่ายแบบอะพี่พศคือไม่ได้มีการเซ็นสัญญาว่าจะหรอ
ไม่เซ็นสักคนเลยถามพวกมันได้เลยไม่เซ็นเลยก็คืออยู่กันด้วยใจไงเพราะเราไม่ได้เก็บรายได้จากมันอยู่แล้วคือ
โอ้ เออเออ
สมมุติว่า RS จ่ายงานนี้ได้เท่าไหร่เราก็ให้เขียนเช็คเป็นชื่อเด็กไปเลยแล้วให้เด็กไปรับเอง
เออ เออเออ
เราทำไมถึงทำอย่างนี้ได้เพราะเรามีเงินเดือนอยู่แล้วไง
อืมอืม ในเรื่องของรูปลักษณ์อะพี่พศดูตรงไหนอะ
คิดว่า ผู้ชายเนี่ยตอนแรกๆมันยัง
เออ
ไม่หล่อกันไง
เออเออ
15 16คืนเกือบใช้ได้แต่พอมันมีเพศสัมพันธ์ปุ๊บมันก็หล่อเลย
เออ <laughs>
ไม่ใช่กับเรานะกับคนอื่นเพราะสมัยรุ่นสมัยนี้อีกถ้าแบบ ลองมีแฟนอ่ะมันก็จะหล่อแบบแต่มันพวกนี้เด็กใหม่ๆพอมีแฟนปุ๊บแล้วมันจะติดนะ
อืม อืม
ติดกีอะ
<laughs> มันจะเริ่มไม่ฟังผู้ใหญ่แล้วติดเมียเออ
ใช่มันจะเริ่มไม่ฟังแล้วติดกีแต่เด็กพวกนี้แบบเราก็สอนมันว่ามึงก็ติดได้แต่อย่าไปติดเยอะมึงเอางานไว้ก่อน
เออ เออเออ เออ อยู่ไปติดจะเสียคนเออ
เอาเงินไว้ก่อนเห็นพังพวกกีไปหลายคนแล้วนะเราพูดกันนี่เรื่องจริงเราไม่ได้ห้ามว่า
เออเออ ไม่
ห้ามมีแฟนห้ามไปมีเพศสัมพันธ์เราไม่ได้ห้ามแต่มึงต้องรู้จักใช้ชีวิต
เออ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 
และพวกนี้มันรู้จักใช้ชีวิตไง
เนี่ย
ไว้มอสกว่าจะแต่งงานนี่ก็โอ้ยปาเข้าไป30-40แล้ว
ที่เคยแบบเจอมาปั้นๆมาคนไหนที่เคยจีบมายากสุดแบบ เลย
ง่ายหมดทุกคนเพราะว่าเขารู้จักแล้วไงพชร์อานนท์
อ่าฮะ อ๋อ
เราก็เลยง่ายแต่ก็แบบว่า มีไอออยอ่ะไอออยอ่ะดื้อสุด
ออยชนาเออ
บอกให้มึงไปร้องเพลงผมร้องเพลงไม่ได้
เออ
ไม่ได้ก็ต้องไป RS มันอยู่ตรงเซ็นทรัลลาดพร้าวใช่ไหมมึงไปหาเพื่อนกูนะขายของอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวไปบอกพี่พชร์ให้เอาเงิน200แล้วมึงก็เข้าไป
เออ
RS
<laughs>
แล้วมันก็ไป นี่เรื่องจริง
ตำนานลิปออยเนี่ยเกิดจากนั้นเหรอ
เด็กสมัยก่อน200 300ก็เยอะนะ
เออ
แล้วมันก็ไป test ที่ RS
เออ
แล้วก็ติดเราก็เนี่ยก็แบบ
เนี่ย
มึง
โอ้เป็นตำนานมาถึงตัว
มันบอกผมร้องเพลงไม่เป็นเลยพี่ มึงจะไปไหมเราก็นี่แหละสุดท้ายมันก็ได้เป็นนักร้อง
เออ มันมีปาดกันไหม
สมัยก่อนเหรอ
อ่าฮะ
สมัยก่อนปาดกันเหมือนสมัยนี้ไม่มี
เหรอ
เพราะเด็กใครเด็กมันจะไม่ยุ่งกันเนี่ยพอมันรู้ว่าเป็นเด็กพชร์
เหรอ
อานนท์นี้มันกลัวเลย
จะไม่มีการแบบว่าเนี่ยแบบหลังแบบ
อ๋อมีมันไปมีข้างหลังแต่เด็กเรามันขึ้นอยู่กับเด็กไงเด็กไม่ไปพอเขารู้ว่าเป็นเด็กเธอกับฉันเด็กพชร์
เออ เออเออ
อานนท์เนี่ยจะไม่ค่อยมีใครกล้ายุ่งเพราะว่า
เออ
เมื่อก่อนพี่ไม่ได้เป็นคนใจดีอย่างนี้ไง
นั่นสิแบบสมมติพอได้ยินมาว่าอุ้ยแต่ละมือคนนั้นจะแบบมาเอา
นี่มึงไปคุยกับเด็กกูเหรอ อันนี้กูดูแลอยู่มึงจะมายุ่งได้ยังไงเด็กใครก็เด็กมัน แค่นี้แหละ อย่างนี้เลยสมัยก่อนใช่
ยกหูเคลียร์อย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วก็สั่งเด็กว่าห้ามไปยุ่งกับเขานะถ้ายุ่งไปมึงไปเลยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่พูดจาไม่ได้แบบ น้องน้องต้องฟังอย่างนี้กูมึงทุกคนไม่ว่าจะสมัยไหนก็กูมึงหมดไอ้มอสไอ้อะไรก็กูมึง
เออคนไหนเถียงเก่งๆเนี่ย
ไอ้เต่าไม่ค่อยเถียงไอ้เต่ามาเถียงตอนแก่นี่แหละเถียงชิบหายวายวอดเลยพูดที่อะไรก็เถียงจะตบกูอย่างเดียว
เออ เออ จริงเหรอ
จริงบางวันเจอมันตบหัวเอา แบบถ่ายหนังก็มันก็เถียงกูอยู่นั่นแหละมึงก็เล่นไปเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วไปเกาหลี
แกเถียงอะไรแกเถียงอะไรอ่ะ
ไปเกาหลีไงพี่ไม่ชอบกินของมันๆหมูทอดหมูปิ้งอะไรเงี้ยพี่ก็จะกินแต่แกงอะไรเงี้ยไอ้เต่าก็จะกินหมูทอดหมูแบบหมูปิ้งหมูย่างมันๆเนี่ยพี่จะแบบไม่ค่อยชอบ
เออ เออ ผัดผัก เออ
พี่บอกไม่กินไม่กินไอ้เต่าบอกจะกินจะตีกูบนรถทัวร์ มันไม่ใช่นะมันต้องนั่งรถทัวร์กันไปจะตีไอ้เต่านี่แหละเรื่
เออ เรื่องหมูมันเนี่ยเหรอ
องหมูกับเรื่องปลานี่แหละก็กูจะกินไอ้เต่าก็แบบนี้มึงก็ไปกินของมึงแยกกูไม่กินเนี่ยเราก็เถียงกันลั่นรถเลยนะคนก็ห้ามกันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเถียงจริงจังเหรอ
จริงจังจะตีกันอะก็ยังรักกันอยู่
เออ
แบบเฮ้ยเต่ามึงเล่นให้กูหน่อยเซเล่นหนังให้กู กูไม่เล่นอ้าวไม่เล่นก็เรื่องของมึงขอบคุณมาก แต่วันดีคืนดีมันดีมันก็ดีนะมันก็บอกพี่พศเดี๋ยวผมไปช่วยเล่นให้หลวงพี่แจ๊ดเล่นบอกมึงไม่ได้เป็นมอเตอร์ไซค์วินนะ
เออ เออ เออ
แล้วมึงเอาเท่าไหร่ไม่เอาผมช่วยพี่
โอ้ยหนัก
พอช่วยพี่เสร็จอ่ะไม่เอาใช่ไหมมึงกูช่วยพี่กูก็ไม่ให้อ่ะเสร็จ ไปก็ไปบอกไอ้มอสมอสมาทำเรื่องปาร์ต8มันต่อกันมอสก็มาเล่นให้พี่ แล้วก็ถามค่าตัวเท่าไหร่
เออ
50,000กูก็ให้มัน50,000แล้วมันเสือกไปบอกไอ้เต๋าว่ามันได้50,000ไอ้เต๋าโกรธกูสุด โกรธแบบ ไอ้มอสทำไมให้มอสตั้ง50,000ผมไม่ได้สักบาทเอาก็มันเรียก ผู้จัดการมันเรียกมาแต่มึงไม่เรียกมึงบอกฟรีดิอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้มันจะ
เราก็ใส่ตามใจเนี่ยทุกวันนี้ยังมากัดอยู่เลย
ยังประชดประชันอยู่เลยผมว่า50,000แล้วกันไอ้มอสได้เสือกไปเล่า ไอ้บอสยังไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าไอ้เต่าว่ามาวีนใส่พี่อ่ะแต่พี่เป็นคนเอาชื่อเล่นน่ะมานำหน้าแล้วนามสกุลทิ้งเพราะมันจะเรียกง่ายเต๋าสมชายมอสปฏิภาณอะไรนั่นแหละมันจะมารุ่นนี่แหละรุ่นเมื่อก่อนเขามีแหม่มจินตลาแต่มันไม่ฮิตเมื่อก่อนคนจะฮิตจินตลาสุขพัฒน์
เออ มาวีนเหรอ เออเออ เออ เปิดมาเออเออเออ จินตลาสุขพัฒน์เออ
แต่พอมารุ่นหลังๆเห็นว่าแท่งศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ อ๋ออันนี้นี่มาจากวิพจน์ได้เหรอ
แต่คนอื่นบอกว่าไม่ได้มาจากพี่แต่พี่อ่ะเป็นคนเริ่มก็พชร์อานนท์ของพี่ไม่ได้ชื่อพจน์นี่ชื่อเล่นนะอานนท์มิ่งขวัญตาชื่อจริง
อืมอืม อืมอืม
คือเรามาใช้ชื่อเล่นแล้วก็ชื่อจริงรวมอ่ะ
เออแต่ก็เรื่องจริงเนาะนึกออกแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนนะยุคก่อนถ้าแบบยุคตอนเด็กๆอ่ะเวลาเราจะเรียกเราจะไปดูหนังเราจะบอกว่าเดี๋ยวไปดูจินตลากัน
อะไรอย่างนี้นะ มันไม่มี สันติสุขพรหมศิริ
เดี๋ยวไปดูสันติสุขอย่างงี้เราจะไม่พูดว่าไปดูหนุ่มสันติสุขเราจะบอกเดี๋ยวไปดูสันติสุขเออ
ใช่แต่พี่ก็มานั่งคิดอ๋อก็มาจาก
เออ
ก็เหมือนจนมาถึงทุกวันนี้นิกคุณาทิพย์ ฟิล์มรัฐภูมิ
อืมเออเออเออ
มันออยธนาเห็นแบบไม่มีใครเรียกธนาสุทธิกมลอะไรอย่างเงี้ย
เออเออฮะ
มันก็มาจากตรงนี้แหละเพราะว่าพี่
อืม
ก็เป็นเขียนหนังสืออ่ะเขียนทุกวันทุกวันทุกวันมันก็กลายเป็นเรียกแบบนี้ไป
ค่ะค่ะค่ะ ฮะ ไปเริ่มทำหนังทำไมอ่ะ
ตอนเราเนี่ยตอนเรียนหนังสือเราชอบดูหนังอยู่แล้วตอนมัธยมอ่ะเราดูหนัง
อืม
โรงหนังพระโขนงเธียเตอร์พระโขนงรามาลอนดอนสำโรงมันบ้านเราอ่ะ
เออเออ ซึ่งปัจจุบันกลายเป็น
ใช่มันเป็นแบบ เป็นห้างหมดแล้วเราก็ไปดูเราเป็นคนชอบดูหนังแล้วเราก็ศึกษาว่าเขาทำอะไรบ้างเขาทำยังไงถ่ายยังไง
เออ อันนี้คือเรียนรู้ด้วยตัวเองทั้งหมด
ประสบการณ์ทั้งนั้นเลยไม่ได้ไปเรียนเกี่ยวกับหนังเพราะไม่มีเงินไงเมื่อก่อนถ้าไปเรียน
เออ
มหาลัยใช้เงินเยอะนะเป็นหลายหมื่นนะเราก็
เออ
ดูจากหนังวิธีการถ่ายวิธีแสงมายังไงเด็กเล่นยังไงเสร็จแล้วพอเขาจะชวนเราไปดูไปทำหนังไฟสตาร์คุณเจริญเอี่ยมบุญพอชวนเราไปทำหนังอยากกำกับหนังไหมบอกอยากแล้วเราก็โอ้ยจริงเหรอเราจะได้เป็นผู้กำกับแล้วเหรอตอนนั้นรู้สึกพ.ศ. 35เราก็ยังทำเธอกับฉันอยู่เสร็จเราก็อ่ะนั้นขอเวลาสัก2
เออ
ปีแล้วเดี๋ยวจะมาทำปีหนึ่ง
เออ อ๋อแสดงว่าก็ไม่ได้ปุบปับ
ไม่ได้ปุบปับ
18 ฝนมาเรื่องแรกไม่โกซิก
ไม่ใช่สติแตกสติแตกสุดขั้วโลก
สเตียสุดขั้วโลกอ๋อโอเคอ่า
แต่ตอนคือเราก็ไปเรียนรู้จากกองถ่ายหนังไปกองพี่ อาเปียกมั่งเพื่อนทำอยู่พาไปนั่งแอบดูไปดูดาราไปดูเขาถ่ายทำ
เออเออเออ
ก็ปรึกษาพี่ปื๊ดกับพี่อังเคิลว่าเนี่ยจะเป็นผู้กำกับแล้วเขาบอกมึงกล้าสั่งคำว่า
อืมอืม
action หรือเปล่าล่ะบอกกล้านะมึงไปเป็นเลยแล้วเราก็ศึกษาศึกษาศึกษาเราก็เรียนรู้เองหมดแล้วก็ถ่ายเรื่องแรกซึ่งเด็กสลิงเอฟเฟกอะไรเนี่ยเขาห้ามเล่นเพราะมันยากเราทำเรื่องแรกก็คือเหาะเหินเดินอากาศเลยก็คือเป็น
เออเออ เออ มีทุกอย่างเลยนะเออเออ เป็นจีนจีนนิดหนึ่งจะมาสติแตก
ใช่ใช่ที่ชาชาเล่นกับแอนดิวปราโมทเป็นจอมยุทธฝันดีฝันเด่นดาราของเราขนลงบกทั้งเรื่อง
เออ เออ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 
แล้วหลังจากนั้นก็ คนก็ด่ากูลุมก็ด่าที่หายไปว่าทำหนังปัญญาอ่อนไร้สติไร้อีกพวกนักวิจารณ์เนี่ยไม่รู้ใครสอนให้มันเป็นวิจารณ์หนังกู
เออ <laughs>
ด่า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 เมื่อก่อนมันมีพันทิปไง
อ่าอ่า
ด่ากูจนแบบเดี๋ยวกูจะทำหนังแบบเป็นเรื่องเป็นราวให้ดูก็ทำ18ฝนคนอันตราย
เออเออเออ
แล้วพอพี่มีบทหนังอ่ะแล้วพี่ก็ทิ้งเลย
อ้าว
ถ่ายตามมึงไม่ได้แล้วเพราะว่า เข้าใจลำบากเพราะว่าพี่อ่ะเป็นผู้กำกับอยากได้หนังเป็นยังไงเราก็กำกับตามที่เราอยากได้แต่คนเขียนบท
เออ
สมมติพี่ทำหนังจะทำหนังแล้วเธอเขียนบทให้พี่
เออเออ
แล้วพี่มานั่งอ่านของเธอเราก็คุยกันแล้วนะว่าจะเอายังไงโอ้ยมันไม่ใช่นี่มันไม่ใช่อย่างที่กูอยากทำก็โยนเลยพอหลังจากนั้นพี่ก็เขียนเลยไม่ได้เขียนเลยก็ถ่ายตามนี้ถ่ายตามนี้ถ่ายตามนี้ซึ่งไม่มีใครทำได้มันยาก
เออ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  คนเขียนเขาไม่ด่าเหรอเขา
ก็ด่ากูก็จ้างกูให้เงินมึงแล้วไง มึงก็ไม่ต้องมายุ่งกับกูแล้วเพราะว่ากูจะเอาอย่างมึงจะเอาอย่างได้หรอกสมมติว่าเธอไปเล่นสมมติเธอเล่นหนังกับพี่อ่ะพี่บอกเดี๋ยวป๋อมแปมพูดอย่างนี้อย่างนี้นะ
อ่าอ่า
อ่ะโกติตอบอย่างนี้อย่างนี้นะอ่ะซ้อมก่อนซ้อมก็พูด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 อันนี้ไม่ได้ต้องเพิ่มคำนี้ไปด้วยอ่ะซ้อมเสร็จก็ถ่าย
อ่า
ก็ถ่ายเลยแล้วก็มีคนคอยจด dialogue
อ่าโอเค
เข้าใจป่ะ
continue เขาไม่ด่าแย่ continue
continue ทำเอง
จริงปะเนี่ย
ใช่พี่จะรู้หมดกิ๊บไม่ใช่อันนี้ผมไม่ใช่ทรงนี้รองเท้าไม่ใช่อย่างนี้พี่จะแบบหมด
ในกองหนังพี่พจน์จะไม่มีแบบ
ไม่มีอะไรเลย
continue ซึ่งปกติจะเป็นเด็กฝึกงานหรือว่า
ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีอันนี้คือไม่ได้แบบอะไรหรอกคือมันชินนิวอะ
เหรอ เคยเจออยู่กองหนึ่งอ่ะ มัน continue มาแต่ลูกชิ้นในชามก๋วยเตี๋ยวอะ
ไม่แต่ continue มัน
มาแบบแป๊บนึงนะคะเมื่อกี้ลูกชิ้นมันจะอยู่แบบมันจะมีเป็นผักบุ้งอะฮะตัวนั้นมันเป็นผักบุ้งลูกชิ้นมันอยู่อีกมุมอะ เขาแดกเขาเคลียร์เขา
ไม่เพราะว่า <laughs> แบบอันอย่างพวก
โกรธดิโกรธ
ใช
แต่ว่าอันเพื่อนกูรักมึงว่ะที่ได้รางวัลบ
่ ก็ไม่มีบทเหมือนกันใช่
ท
อันนั้นก็ไม่มีบทก็ถ่ายตามความคิดพี่พระ เขาเรียกอะไรตัดต่อมาแล้วในหัว
แต่อันนั้นได้สุพรรณหงส์ถูกปะ
ได้เมืองนอกด้วย
ได้รางวัล บทภาพยนตร์
ใช่แล้วได้เมืองนอกได้รางวัล Grand Award ของรางวัลสูงสุดของประเทศเบลเยียมเลย ฝรั่งพอพี่ไปดูพูดภาษาฝรั่งเศสกูก็ กูได้รางวัลแล้วนะได้ที่หนึ่งแล้วยังไม่รู้เลย ว่ามันพูดภาษาฝรั่งเศส ถ้าว่าอังกฤษเรายังพอรู้ไงอีดาวฝรั่งแล้วพอฝรั่งเศสแล้วพูดเร็วไง
เออมันฝรั่งเศส เออเออแต่อันนี้แค่แบบช็อกนิดนึงว่าหนังที่แม้แต่ได้บทยอดเยี่ยมอะก็ไม่ได้มี
ไม่ได้มีเป็นกระดาษเขามีแบบจดเป็นเลคเชอร์ไว้ว่าถ่ายอะไรตรงนี้ตรงนี้
แล้วถ้าแบบสมมุติว่าเด็กเด็กแบบเด็กเด็กเรียนฟิล์มจะเอาเรื่องนี้ไปศึกษาเรื่องแบบหัวข้อ
เด็กใหม่เลย
thesis ว่า
อ๋อมีมาเยอะนะมีมาเยอะนะเด็กเรียนฟิล์มมีมาเยอะนิเทศก็มีนะนิเทศจุฬาเอาหอแต๋วแตกอะไรไปจบอ่ะเขามีมาสัมภาษณ์พี่อะไรเยอะนะแต่ไม่มีบทให้เขา
ศึกษาบท แล้วก็ เออเออ อืม พี่พจน์ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยกับเวลามีคนมาว่าหนังพี่พจน์อย่างเงี้ย
อ๋อ คือวิธีการทำหนังเนี่ยมีบทหรือไม่มีบทมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดหรือถูกเพราะไม่ใช่พี่คนเดียวที่ทำหนังไม่มีบทเมืองนอกก็มีหลายคนหว่องคาไวก็ไม่มีบท
เออเออ โอเคโอเคโอเคเออเออ
อย่างหอแต๋วแตกเนี่ยไม่ได้อยากทำเลยตอนแรกอ่ะแล้วเราทำเพราะเราประชดไงแล้วเราก็เสนอเลยหอแต๋วแตก เป็นกระเทยเจอผีในหอ ทั้งที่เราไม่รู้ว่านั้นเรื่องมันจะเดินไปยังไง
อ๋อเหรอจริงอันนี้ตอนขายเองจริงเหรอ
ไม่รู้ อ้าว <laughs> ประชุมปังอีเสื้อผ้ามึงขนเสื้อผ้าไปเยอะๆอีกกล้องนัด4 โมงอ้าวอันนี้ดารามาแต่งหน้า4 โมงทุ่มหนึ่งเริ่มถ่ายแล้วกูก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาอ้าวมาศาลพระภูมิตั้งตุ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 ง
อันที่เดินไปเดินมานี่คือเดินไปเพื่ออะไร
คิด
คิด
ว่ากู จะถ่ายอะไร เสร็จอ้าวศาลพระภูมิอีโกมาถึง ปั๊บสวัสดีค่ะวันนี้ว่ายังไงอ้าวไปเปลี่ยนชุดเอาวันที่สองมาอ้าวเปลี่ยนชุดเอาวันที่สามมาผีโผล่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆไล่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 ไปนั่งคิดมันจะต้องเดินเรื่องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่คนก็ชอบพอแต่มันไม่ได้มาจากแบบอยากทำคือมึงไม่จ้างกูกูไปทำที่อื่นก็ได้พอเสนอแบบนี้เขาก็เอาพอแต่มันก็เลยกลายเป็นหนังแบบตำนานขึ้นมา
เมื่อ โอ้แต่มัน พี่โพสคิดเป็นฉากฉากฉากคิดตรงนั้นนะแต่พอมันประกอบภาพรวมใหญ่อะเอามารวมกันได้ไงอะ
ใช่ ก็พี่ตัดต่อเองตัดต่อมีคนตัดต่อให้แล้วพี่ก็นั่งอยู่ข้างๆเอาตรงนี้นะเอาฉากนี้ที่กูแล้วพี่ไม่ได้ถ่ายไล่เรื่องนะพี่ถ่ายเจาะสมมติบ้านเนี้ยมีอะไรบ้างพี่ก็เจาะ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 แล้วพี่จะรู้ว่าเอาไปไว้ตรงไหน
เหรอ ปกติของเราอันนี้เขาจะ
ง่ายๆเลย สมมติว่าเธอพี่คุยกับเธอวันนี้แล้วเธอบอกอ่ะพี่ให้20
เออ
ล้านไปเปิดหนังเลยอีก3 วันพี่โทรศัพท์ทีมงานเอาประชุมเสร็จเอาเปิดกล้องเลยยกกองถ่ายเลยได้เลยเดี๋ยวนั้นจะเอาอะไรบอกมามันถึงเรื่องทันสมัยมันถึงทันอยู่ในหนังพี่อย่างเสือเพ่นเนี่ย
เออจริงจริง
เปิดกล้องวันที่23 มกรา หนังฉายวัน6 เมษา การทำหนังกับคนไม่มีบทเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะทีมงานต้องเก่ง สมมติว่ากูจะเอาปืนโอ้โหมาแล้วปืน จริงๆบางทีบอกเฮ้ยชุดก็จะแบบมึงเอาชุดมาเยอะๆเดี๋ยวกูเลือกแมทเอาแล้วก็ถ่าย นี่เรื่องจริง เอาแบบเนี้ยมันชินมาแล้ว53 เรื่องแล้วเธอ
ชอบจังเลยอยากได้ปืนก็ปืนเข้ามาเลยอย่างงี้
มาต้องเอามาให้ได้มอเตอร์ไซค์แบบนี้ไม่เอาไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวนี้เอาแบบอีกแบบนึงเอาที่มันจนกว่านี้
เออ
ก็หามาอะไร
คราวนี้อย่างดาราเนี่ยเขามาแล้วเขางงแบบมีเขางงไหม
ไม่อย่างที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ออกมาพูดได้นะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ออกมาพูดว่านั่งรอตั้งแต่เช้าจนเย็นจนมืดอะไรเงี้ยฉันไปรอตั้งแต่4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ยังไม่ได้ถ่าย <coughs> แล้วเขาก็อาจารย์มีคนก็บอกอาจารย์จะกลับแล้วฉันบอกปล่อยให้กลับไปเลยไม่ถ่ายแล้ว <laughs> อาจารย์ได้ยิน
แล้ว
นั่งอยู่ข้างหลังฉัน
แล้วแกกลับมา
กลับมากูก็ไม่เป็นไรเราถ่ายกันไปต่อนะเดี๋ยวอาจารย์ก็ให้เอาแต่เสียงเข้ามาแล้วกันเฮ้ยทำอะไรกันอยู่
แบบอันนี้เรื่องจริงป่ะที่หอแต๋วแตกอันล่าสุดอะที่พอมันติดโควิดไปแล้วก็
ไปทำศัลยกรรมกันเหรอ
<laughs>
อันนั้นเรื่องจริงมากอยากจะด่ามาก แต่โชคดีก่อนที่มึงจะไปทำศัลยกรรมกูแต่งหน้ามึงผีไว้อยู่แล้วไงเละอยู่แล้ว เพราะมึงทำมาเละอีกนิดนึงก็ไม่เป็นไรก็เลยอยากทำ
อันนี้ไม่ติด
อีสิตังมึงอยากทำก็ทำสิตังกูไม่ว่า
อย่างหนังประเภทเนี้ยพี่พจน์ตั้งใจทำให้คนเขาหนุก
ใช่เฉพาะหอแต๋วแตก
เอออย่างหอแต๋วแตกเนี่ย
ตระกูลหอแต๋วแตกนี่ต้องยกเว้น
เออ มันไม่ใช่งานช่วยมันไม่ใช่งานช่วยเออ
ใช่ไม่ใช่ production เราก็สวยทุกเรื่องอยู่แล้วแล้วเราก็เสื้อผ้าหน้าผมเราก็ไม่ได้แบบปล่อยถ้าหนังนี้หนังเอาแบบ
อ่าอืมอืม อืม
เอาสาระหน่อยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเหรอ
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเรา เหรอเพื่อนกูรักมึงว่ะแต่หนังตระกูลหอแต๋วแตกเนี่ยอย่าเอาไปเทียบกับหนังพวกนั้นเพราะตระกูลหอแต๋วแตกคืออะไรก็ได้
อืม อ่าอ่าอ่าเข้าใจเลย มันหลุดโลกไปแล้วเออ่
ใช
ต้องเรียกว่ามันเป็นกรณีศึกษา มันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งหมุดของ ประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทยอะว่ามันมีอยู่ดีๆมันจะมีหนังตระกูลหอแต๋วแตกขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็เอาจริงๆมันก็สร้างมีมสร้างอะไรที่10 ปี
ที่คนเอาไปเล่นเอาไปพูดตามกัน
ใช่ทุกวันนี้ก็ยังพูดพี่พจน์ดีใจไหม
ก็รู้สึกดีใจนะเราแต่ตอนถ่ายเราก็ไม่คิดว่าไอ้คำพวกนี้คนจะมาเล่นกันอย่างตอนตุ๊กตาเนี่ยก็ไม่คิดว่าคนมาเล่นกันอย่างหลายๆตอน
อืม
ที่
ใครฆ่าอารยาหรือว่า
ใครฆ่าอารยานี้ก็ไม่คิดว่าคนจะมาเล่นกันตอนถ่ายเราก็ถ่ายปกติให้พี่ติ๊กเดินชัดๆรถเข้าไปแล้วก็ ไอ้ศพไอ้เนี่ยพี่ติ๊กเป็นคนฆ่าไง แล้วก็ใส่ร้ายตุ๊กกี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นรู้ไหมใครฆ่าอารยา ถ้าคนอื่นพูดมันจะไม่สนุกเท่าพี่ติ๊กพูดไงแล้วพี่ลงก็มาตอบ
เออเออเออ
ฮะอะไรเว้นวรรคได้เหี้ยมากอะไรแต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นมันก็ไม่สนุกมันเป็นสนุกที่ตัวละคร
เออ เออเออ
แล้วส่วนใหญ่คนที่ดูหนังหอแต๋วแตกเนี่ยเขาจะรักตัวละครยากนะการที่เราทำหนังเรื่องนึงแล้วให้คนรักตัวละครรักอีแพนเค้กรัก
อืมอืม นั่นสิ เจ๊แต๋ว
เจ๊แต๋วรัก อีมดดำรัก
อืม
พี่การ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย
คือรู้จักพี่พจน์มานานคนที่อะไรก็พูดตรงคนที่รักพี่พจน์ก็เยอะมากมายคนที่มาแบบ
คนที่เกลียด
คอมเมนต์
เยอะกว่า
คนที่ว่าก็ไม่ใช่น้อยอะไรเงี้ย
ไม่คือใครจะเกลียดก็เกลียดไปใครจะรักก็รักมาเพราะว่าเราก็ต้องเอาใจคนที่รักเรามากกว่าคนที่เกลียดไม่ใช่พี่คนเดียวที่มีคนเกลียดและมีคนไม่เกลียด
อืมอืม กว่าจะเจอความสงบอย่างนี้ได้ใช้เวลานานไหมหรือมันมี moment ไหนที่พี่พจน์บอกว่าเพราะฉัน
ถามว่าแคร์ไหมเมื่อก่อนนะแคร์แต่เดี๋ยวนี้ช่างแม่มัน
แค่เออ เออ
พูดได้ไหมเนี่ยช่างแม่มัน
พูดได้พูดได้
<laughs> จริงๆไม่เอาจริงๆล่ะอย่างป๋อมแปมโดนด่าเยอะๆเนี่ย
เออ
แล้วป๋อมแปมจะไปสนใจทำไมเราก็ทำตัวให้เรามันมีความสุขมากกว่าถูกต้องไหมเพราะชีวิตเป็นของเราเราจะทำอะไรมันก็เราก็เลือกจับเลือกต้องอันที่มันถูกต้องแค่นั้นเอง
อืมอืมอืม อ่าอ่าอืมอืม
ถ้าเราอยากมีความสุขเราอยากมีชีวิตที่ดีเราก็ต้องท่องคำว่าช่างแม่งให้เป็น
<laughs>
จริงๆช่างแม่งเลยไม่เอาไม่สนใจช่างแม่ง
อันนี้เห็นด้วยนะ อ่ะ
อยากด่าเราก็ด่าไปเพราะเราก็ไม่รู้สึกอะไร
รู้ว่าทำอะไรอยู่แล้วเมื่อทำแล้วคือตั้งใจทำให้มันสำเร็จนะคะนี่ก็คือหนึ่งในตำนานของเราซึ่งวันนี้สนุกมากพี่พชร์ อานนท์นะคะขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย มันมีเรื่องราวในกาลครั้งนั้นซึ่งมีความสุขสนุกสนานอย่างนี้อยู่นะคะยังไงกลับมาติดตามกันได้ทุกวันอาทิตย์ 5 โมงเย็นทาง GoodDay Podcast นะคะครั้งหน้านะแบบสาวๆที่ครั้งหนึ่งนะเราเคยแต่งตัวตาม VJ ชนวี เราเคยไปเที่ยวตามเขารับรองฟินกันแน่ๆนะคะยังไงกลับมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าวันนี้มาหม่ำกับพี่พจน์ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะมีความสุขกันเยอะๆนะจ๊ะ นี่หนูจำได้เมื่อก่อนพี่พชร์เคยสัมภาษณ์ในไหนมัน Twilight Show หรืออะไรที่บอกว่า
อันนี้อุ้ยถวยเลยโชว์นานมาก
อะไรนะ ที่เขาจะจำได้เลยที่เขายังเอารูปพี่พชร์ตอนเป็นนายแบบมาให้ดูเลยอ่ะ
แสดงว่า ถวยและโชว์
เออทำไมอ่ะตอน4 โมงเมื่อก่อนนะดี
โอ้ยพี่เคยมีรูปตอนเป็นในแบบนะเดี๋ยวเอาให้ดู
เออ
ตอนนั้นถ่ายแพรวสุดตาด้วยนะ
จริงมันเนี่ยเหรอ นี่แหละ
อันนี้คูโรโบโปลิส
เออเออ
พัชชิโน่เมื่อก่อนเสื้อผ้าพี่เป็นนายแบบให้เขา
อืม ชอบมากเลยข้างหลังเป็นฉากหลังเป็น
ตลาดนัด
<laughs> เป็นเงาะโรงเรียนแล้วก็เป็น
เอาเมื่อก่อนต้องแฟชั่นเมื่อก่อนมันเป็นแบบนี้นะถ่ายแบบกันนะพวกรุ่นแก่ๆรุ่นพี่ออฟพี่แดงอะไรอ่ะนี่พี่ก็เป็นเด็กนี่ถ่ายแพรวสุดสัปดาห์ด้วยนะลง
เออเออ เออเออเออ อ่า